เรื่องของเรื่องคืนนี้ไปเจาะลึกถึงเรื่องราวของละครเวทีเหนือจินตนาการเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล ละครเวทีที่อัดแน่นไปด้วยศิลปินนักแสดงชั้นแนวหน้าของเมืองไทย อะไรคือเหตุผลของการรวมตัวของเหล่านักแสดงระดับคุณภาพในครั้งนี้ พบคำตอบทั้งหมดนี้ได้คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง
สวัสดีครับ ถ้าจะพูดถึงหัวใจสำคัญที่ทำให้ละครเพลงเรื่องหนึ่งสามารถขับเคลื่อนเรื่องราวให้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และให้ผู้ชมได้รับอรรถรสได้อย่างครบถ้วน แน่นอนครับว่าหัวใจสำคัญที่ว่านี้คงจะหนีไม่พ้นนักแสดงหรือศิลปิน ผู้ถ่ายทอดการแสดงและบทเพลงนั้นๆ เหตุผลที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั้น ก็เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีละครเวทีเรื่องหนึ่งครับ ที่ผมเห็นรายชื่อนักแสดงแต่ละท่านแล้ว ต้องเรียกว่าเป็นการรวมเอานักแสดงและศิลปินคุณภาพเบอร์ต้นๆของเมืองไทย มาขับเคี่ยวความสนุกของละครเวทีเรื่องนี้ไว้อย่างมากมาย นั่นก็คือละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับสุดยอดทีมนักแสดงจากละครเวทีเรื่องนี้เราไปทำความรู้จักกับละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลให้มากขึ้นกันก่อนครับ
เลือดขัตติยา คือหนึ่งในนวนิยายเรื่องดังจากปลายปากกาของลักษณาวดี นามปากกาของคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์เจ้าของบทประพันธ์อย่างในฝัน ดังดวงหฤทัยรวมถึงคู่กรรม และทวิภพภายใต้อีกนามปากกาคือทมยันตี ด้วยความโด่งดังนี้เองทำให้เลือดขัตติยาได้รับการตีพิมพ์รวมเล่มร่วม10 ครั้ง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 เป็นต้นมา
เลือดขัตติยาเป็น บทประพันธ์ที่มีคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ติดตามแล้วก็หลงรักมานานแล้วนะครับเพราะเป็นเรื่องที่ มีทั้ง love story ที่แข็งแรงและเป็นเรื่องของความเสียสละเป็นเรื่องของ ชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องมีเรื่องของการแย่งชิงบัลลังก์สงครามอะไรต่างๆนั้นแต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น อยู่ในเมืองในจินตนาการ เป็นเมืองสมมุติเป็นประเทศสมมุติผมว่าในความแฟนตาซีอันนี้กับบวกกับ love story ที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยความเสียสละเนี่ยมันเอื้อมากที่จะให้ตัวละคร ร้องออกมา เลือดขัตติยาเป็นเรื่องราวของความรักต้องห้าม ระหว่างเจ้าหญิงทิพยรัตน์ดารากุมารีแห่งแคว้นยโสธรครับกับนายทหารหนุ่มที่ชื่ออโนไทย
ในฐานะของทหาร อโนไทยมีหน้าที่รักแผ่นดิน แต่ในฐานะของผู้ชายคน อโนไทยมีหน้าที่รักดารา
ความรักต้องห้ามนั้นเพราะว่าเธอเป็นเจ้าหญิงและเขาก็เป็นแค่สามัญชน
นี่ไงอโนไทยพระพี่เลี้ยงของพี่อโนไทยนี่ไงเจ้าฝ่ายหญิงทิพยรัตน์ดารากุมารี
ยิ่งมากไปกว่านั้นคืออโนไทยเนี่ยได้เป็นพระพี่เลี้ยงของเจ้าชายสิทธิประวัติ ซึ่งเป็นรัชทายาทของแคว้นยโสธรแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนทหาร แล้วเจ้าชายสิทธิประวัติเองก็หลงรักกับหญิงดาราอยู่
ไม่รู้ว่าหญิงดาราจะชอบไหม วันเกิดเธอทุกปีพิเศษกับฉัน
ที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าแคว้นยโสธรที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน6แคว้นที่อยู่ใกล้ๆเคียงกันที่กำลังจะรวมตัวกันมาเป็นสมาพันธรัฐแล้วก็กำลังจะต้องมีการเลือกผู้นำแห่งสมาพันธรัฐซึ่งสองแคว้นที่ขับเคี่ยวกันอยู่นะตอนนั้นก็คือแคว้นยโสธรกับแคว้นเขมรัฐ
ที่โสธรนี่ก็แปลกนะ ชอบใช้ประเพณีเก่าแก่โบราณเอาไว้ ส่วนที่เขมรัฐ อะไรที่เก่าแก่และไร้ประโยชน์กับแผ่นดิน เราจะเปลี่ยนให้หมด
แล้วมันก็จะเป็นเรื่องของการแย่งชิงบัลลังก์ แล้วก็สุดท้ายแล้วความรักนี้มันจะต่อไปได้ยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วอโนไทยเพราะว่าพระอาทิตย์ ดาราแปลว่าดาว คงไม่มีวันหรอกที่บนท้องฟ้าที่ดาวกับพระอาทิตย์จะมาอยู่พร้อมกันได้
เหตุไฉนดาวและตะวัน ไม่มีวันได้เคียงรวมฟ้าดังใจต้องการ
ด้วยกระบวนการการทำบทและการทำเพลงและการนำเสนอและการเล่าเรื่องนี้พอมันทำออกมาแล้ว มันสนุกอะ แต่ในขณะเดียวกันแน่นอนความซาบซึ้งมันมีอยู่แล้วความกินใจมันมีอยู่แล้วด้วยเรื่องด้วยความรักที่มันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันสนุกมันเหมือนเป็นการเข้าไปในโลกของจินตนาการอะไรอย่างหนึ่งแล้วก็มันไปกับมันอะสนุกไปกับมัน
ใครคือนักแสดงที่จะมาสวมบทบาทตัวละครที่เข้มข้นเหล่านี้ในละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล กันบ้าง ติดตามในช่วงหน้าครับ
ปาฏิหาริย์ที่บนฟากฟ้าปรากฏต่อเธอและฉัน
ด้วยเรื่องราวในละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล เต็มไปด้วยอรรถรสต่างๆมากมายทั้งเข้มข้น โรแมนติกหรือแม้แต่แอคชั่นนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องอาศัยทีมนักแสดงและศิลปินที่เจนจัดและเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพเพราะต้องใช้ความสามารถทางการแสดงและการร้องอย่างเต็มที่
ด้วยเรื่องที่มันต้องขับเคี่ยวกันขนาดนี้เราก็ต้องการนักแสดงที่เก่งนักร้องที่เก่งที่จะมาถ่ายทอดแล้วก็ที่จะมาปะทะกันที่จะมา battle กันเนี่ยให้มันได้ความเข้มข้นแล้วก็ความสนุก เรื่องนี้ ทำยากเล่นยากแต่เพื่อให้คนดูดูง่าย และดูสนุก เพราะฉะนั้นนักแสดงทุกคนจะต้องสื่อสารได้จะต้องทำการสื่อสารได้อย่างสบายอ่ะโดยที่เพื่อคนดูจะได้ดูแล้วว่าเฮ้ยสนุกจังเลย
แสดงเป็นเจ้าฟ้าหญิงทิพยรัตน์ดารากุมารีค่ะ เราจะทำยังไงให้เราเป็นเจ้าหญิงได้100%เนี่ยแหละค่ะที่ยาก
หนูนาหนึ่งธิดาเนี่ยเป็น หนึ่งในไม่กี่คนไม่กี่นางเอก ในประเทศนี้ทุกวันนี้ที่จะสามารถรับบทแบบนี้ได้ ด้วยความเป็นมิวสิคัล ด้วยเสียงร้องของเธอที่โอ้โหทั้งหวานทั้งใสทั้งมีพลังขนาดนั้นไม่ใช่เธอแล้วมันใครอื่นไม่ได้
ปาฏิหาริย์เพียงครู่บนฟ้า ดาวได้อยู่เคียงตะวัน ปาฏิหาริย์เพียงครู่โรยรา แล้วฟ้าก็เปลี่ยนแปรผัน
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ
ก่อนดาวหายไป
ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสา
ก่อนใจหายตาม
งรุ่งอรุณอาจจะไม่นานแต่ทุกอรุณจะมาประสานได้พบผ่านกันอยู่ เสมอ
ผมจะบอกว่า Kangsom เป็นนักร้องที่มีศักยภาพในการร้องสูงมาก เราอาจจะเห็นเขาร้องแต่เพลง ฮิปฮอปหรือเพลงป๊อปแต่จริงๆแล้ว เนื้อเสียงข้างในแล้วก็ความแข็งแรงของเสียงของเขานั้น มันดีมาก เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางการร้องสูงมากมีศักยภาพที่จะ ร้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนเสียงเขา ไปใน เพลงหลากหลายรูปแบบมาก
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสาง ฟ้ายังบังเกิดปาฏิหาริย์แสงตะวันและดาวประสานให้เรามีความหวัง
ผมเล่นเป็นนายทหารชื่อว่านายทหารอโนไทย
ด้วยตัวของเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆเวลาเราพูดอะไรกับเขานิดนึงบางทีแบบน้ำตาคลอละเขาจะอินง่ายมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการผสมผสานของ ความเป็นคนเซนซิทีฟของเขากับทักษะและศักยภาพในการร้องเพลงของเขา เรามองเห็นตรงนั้นแล้วเราก็เลยแบบ เราลองมา train กันดูไหม
มีการเตรียมตัวก็คืออย่างแรกเลยคือร้องคือเรียนร้องในแบบใหม่ก็คือเป็นการร้องแบบให้มันแข็งแรงขึ้นแบบเล่นละครเวทีแบบ theater ฮะอันนี้คือสิ่งที่ ฝึกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว รู้ปัญหาว่าเรารู้น้อยในเรื่องของความเป็นทหารก็เลยทำให้ต้องหาตัวช่วยก็คือ หา พี่ทหารอากาศที่ พอจะรู้จักอยู่บ้างอะไรเงี้ยไปขอเขาให้เขาแบบช่วยสอนก็เลยไปอยู่กับเขาไปอยู่ประมาณ3 เดือน พอมาอ่านบทใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ย มันมาเองกับสิ่งที่เขาเคยสอนว่า ทหารคิดแบบนี้ทหารคิดแบบนี้เราถึงเข้าใจตัวละครว่าพอเรื่องความรักกับเรื่องชาติเป็นเรื่องเดียวกันในละครเรื่องนี้มันกลายว่ามันยิ่งแบบ มันเลยยิ่งไม่แปลกใจอะว่าทำไมถึงทำได้ขนาดนั้นเพื่อที่จะให้นางเอกไปสู่จุดสูงสุด
อยากขอเพียงเห็นดวงดาวงามส่องประกายฟ้าฟ้า ขอเพียงทักทองนภาตลอดไป ต่อให้ฟ้าไรดวงตะวัน ตราบบนนั้นดาวยังส่องฟ้าก็คงสุขใจ
เจ้าฟ้าชายชายันเราต้องการเป็นใหญ่ เพื่อที่จะคุมสมาพันธรัฐ
ขอเพียงให้เราได้ใช้ มาเพื่อแดนดิน
เล่นเป็นเจ้าฟ้าชายสิทธิประวัติ เป็นราชกุมารที่จะรอขึ้นเป็นมหากษัตริย์ของเมืองยโสธร
แล้วเป็นตัวละครที่ ทุกคนต้องรักอ่ะ รักกับดาราคนนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ความรักที่บังเกิดฉันนั้นจะห้ามอย่างไร ความทุกข์ที่บังเกิดเพราะรักเธอจนสุดใจ
เป็นพระองค์เจ้าหญิงพระนุปพัฒน์แม่ ของหญิงดาราเนี่ย เป็นแม่ที่ใช้พลังทางด้านบวกในการสอนลูก ให้ลูกรู้ว่า ลูกเนี่ยเกิดอยู่ใน เศวตฉัตร
เล่นเป็น เสนาบดีกลาโหมอโนไทยก็โตขึ้นมาอยู่ในแบบสายตาของเราอย่างเงี้ยเราก็เห็นเขาตั้งแต่เล็ก
ในชีวิตการเป็นทหารของฉัน ฉันยึดถือความซื่อสัตย์ในหน้าที่เป็นสำคัญ หวังว่าเธอก็จะยึดถือคติข้อนี้เช่นกันนะอโนไทย
รับบทเป็นพ่อหลวงนรอินทร์คือเป็นกษัตริย์ของแคว้น ยโสธร
เราเชื่อมั่นว่า ศักราชใหม่ของพวกเรา จะรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองยิ่งกว่าอดีตที่ผ่านมา
รับบทเป็นเจ้าฟ้าหญิงแขไขจรัสนะคะ เป็น รัชทายาทอันดับ2ของแคว้นยโสธร ต้องการที่ให้ผู้คนเนี่ยนับหน้าถือตาต้องการมีความสำคัญ
พี่รับบทเป็นพระองค์เจ้านันทวดีนะคะเป็นแม่ของเจ้าฟ้าหญิงแขไขจรัสซึ่งเป็นองค์รัชทายาทอันดับสองทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ลูกได้ขึ้นไปครองบัลลังก์ เราจะได้กลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง
มากมายนางสนมที่วันวานเคยต้องทน ใจคงเหลือคนเป็นราชินี เป็นที่หนึ่งบนฟ้า
จากเรื่องที่มันซับซ้อนและตัวละครเยอะแยะมันกลายเป็นเรื่องที่ดูง่ายและสนุกอะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมันคือจุดมุ่งหมายและความต้องการของตัวละครแต่ละอย่างแต่ละตัวแต่ละตัวที่มันแรงอะมันมีพื้นฐานที่แข็งแรงแล้วพอมันมาชนกันแล้วมันทำให้เกิดความสนุก ขึ้นมาแล้วนักแสดงเหล่านี้คือโอ้โห ทำหน้าที่ของแต่ละคนได้แบบ สุดยอดมาก
อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลต้องอาศัยความสามารถของศิลปินระดับคุณภาพเหล่านี้ นั่นก็คือบทเพลง อะไรคือความพิเศษของบทเพลงในละครเวทีเรื่องนี้คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ช่วงหน้าครับ
สิ่งที่เด็ดมากๆคือเมื่อสองแม่มาเจอกัน
ไม่ของฉันถูก ไม่ของฉันถูก